สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล และคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมนำเสนอรายการ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ อิสราเอลถล่มเหนือจรดใต้กาซาหลังสหรัฐวีโต้ร่างมติหยุดยิง ยู เอ็น วิกฤตทะเลแดงดันเอเชียเล็งจัดหาระบบป้องกันขีปนาวุธ กูเกิลเปิดตัว เจมมา โมเดลปัญญาประดิษฐ์แบบใหม่ ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับ มีรายงานตำรวจสกัดญาติเหยื่ออุ้มหายในกัมพูชาไปไม่ถึงบ้านจันทร์ส่องหล้า และรายงานตรวจสอบข่าวเรือสำราญลำแรกของจีนใช้ชิ้นส่วนจากจีนทั้งหมดจริงหรือไม่ส่งท้ายวันนี้นะครับ ทำไมคนอเมริกันย้ายออกจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับข่าวแรกวันนี้คุณนพรัตน์จะมาอัปเดตสถานการณ์ในกาซาให้ฟังกันครับ
ครับกองทัพอิสราเอลนะครับทำการโจมตี ทางกาซาเหนือจรดใต้หนึ่งวันหลังจากที่สหรัฐวีโต้ร่างมติหยุดยิงกาซาให้มีผลโดยทันทีที่แอลจีเรียนำเสนอให้กับที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับ กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ รายงานการสังหารกลุ่มติดอาวุธหลายสิบรายในการโจมตีทางอากาศหลายจุดรวมทั้งในพื้นที่เมืองคานยูนิสตอนใต้ของฉนวนกาซาครับ ด้านกระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสเปิดเผยในวันพุธว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบแปดคนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้ยอดชาวปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสาม คนและมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสาม คนแล้วนับตั้งแต่สงครามกาซาปะทุขึ้นในเดือนตุลาคมปีก่อน การโจมตีของอิสราเอลเมื่อวันพุธเกิดขึ้นหนึ่งวันครับหลังสหรัฐใช้สิทธิ์วีโต้ร่างมติหยุดยิงของที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วที่สหรัฐใช้สิทธิ์นี้นะครับ ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติลงมติวีโต้ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้โดยระบุว่าการเรียกร้องให้มีการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขและในทันทีโดยปราศจากการทำข้อตกลงให้ฝ่ายฮามาสปล่อยตัวประกันจะไม่นำมาซึ่งสันติภาพอันยั่งยืนครับ และในวันพุธครับสหรัฐระบุว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ ที่กรุงเฮกไม่ควรออกความเห็นแนะนำทางกฎหมายว่าอิสราเอลควรถอนตัวทันทีและไม่มีเงื่อนไขออกจากดินแดนที่ต้องการจัดตั้งรัฐบาลปาเลสไตน์โดยไม่ได้รับหลักประกันด้านความปลอดภัยเป็นการตอบแทนครับ ริชาร์ด วิเซก รักษาการที่ปรึกษาด้านกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวกับคณะผู้พิพากษาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่กรุงเฮกว่าศาลโลกไม่ควรหาทางคลี่คลายความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ที่ดำเนินมาหลายทศวรรษผ่านความเห็นแนะนำทางกฎหมายที่เน้นให้มีการกระทำของฝ่ายเดียวเท่านั้นคือจากฝั่งอิสราเอลและว่าท่าทีใดๆที่ผลักดันให้อิสราเอลต้องถอนตัวออกจากเวสต์แบงก์และกาซาจำเป็นต้องคำนึงถึงความต้องการด้านความมั่นคงที่แท้จริงของอิสราเอลด้วย ท่าทีของสหรัฐมีขึ้นระหว่างการรับฟังการไต่สวนวันที่สามที่ศาลโลกซึ่งทางที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น จี เอ ได้เรียกร้องให้ศาลโลกออกความเห็นแนะนำทางกฎหมายที่ไม่มีผลผูกมัดต่อความถูกต้องของนโยบายอิสราเอลในการยึดครองดินแดนหลังสงครามอิสราเอลอาหรับเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด โดย ห้าสิบสอง ประเทศสมาชิกให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้และเรียกร้องให้อิสราเอลถอนตัวออกจากพื้นที่ที่เข้ายึดครองปาเลสไตน์ครับคุณทรงพจน์
ครับยังอยู่ในตะวันออกกลางนะครับกระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันว่ากลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านยิงโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper ของกองทัพสหรัฐร่วงลงในทะเลแดงนะครับ รองโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐซาบรีนาซิงกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าโดรน เอ็ม คิว เก้า ตกหรือถูกยิงตกในทะเลแดงนอกชายฝั่งเยเมนส่วนที่กลุ่มฮูตีครอบครองอยู่โดยเบื้องต้นเชื่อว่าถูกยิงตกด้วยระบบขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศของกลุ่มฮูตีนับเป็นครั้งที่สองที่โดรน เอ็ม คิว เก้า ของสหรัฐถูกกลุ่มฮูตียิงตกนะครับโดยครั้งแรกเกิดขึ้นในน่านฟ้าสากลเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วโดยเมื่อวันจันทร์กลุ่มฮูตีระดมโจมตีครั้งใหญ่ด้วยโดรนและขีปนาวุธสร้างความเสียหายต่อเรือสินค้าสองลำของสหรัฐซึ่งติดธงหมู่เกาะมาแชลและธงกรีซนะครับโดยหนึ่งในนั้นคือเรือ เอ็ม วี Sea Champion ที่กำลังขนส่งธัญพืชไปยังเมืองเอเดนของเยเมนรองโฆษกซาบรีนาซิงตำหนิกลุ่มฮูตีที่มุ่งเป้าโจมตีเรือขนส่งอาหารให้แก่ประชาชนในเยเมนที่กำลังอดอยากหิวโหยและสร้างความเสี่ยงให้กับพลเมืองของตนเองนะครับขณะเดียวกันนะครับผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่ด้านอุตสาหกรรมอาวุธเห็นว่าการใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรือในทะเลแดงยังมีผลให้หลายชาติในเอเชียให้ความสนใจกับระบบป้องกันขีปนาวุธต่อต้านเรือมากขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทด้านกลาโหมของสหรัฐที่ไม่ประสงค์ออกนาม เปิดเผยในงานสิงคโปร์แอร์โชว์ว่าการป้องกันทางอากาศในทะเลแดงและยูเครนได้ดึงดูดความสนใจกับลูกค้าในฝั่งเอเชียแล้วนะครับโดยระบบป้องกันที่ประเทศในเอเชียหมายตานั้นจะเป็นระบบป้องกันทางอากาศแบบรวมศูนย์ทั้งระบบเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับเป้าหมายอาวุธที่ยิงสกัดขีปนาวุธและระบบควบคุมและสั่งการขีปนาวุธในตัวนะครับทางด้านบริษัทอาวุธสวีเดนแซประบุในงานเดียวกันนี้ว่าลูกค้าฝั่งเอเชียไม่เพียงแต่สนใจระบบต่อต้านขีปนาวุธเท่านั้นแต่ยังสนใจโดรนต้นทุนต่ำที่ใช้ในการโจมตีในทะเลแดงอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้กองบัญชาการสหรัฐภาคพื้นตะวันออกกลางและเอเชียกลางหรือเซนคอม เผยข้อมูลในช่วง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งมีการบันทึกการใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรือครั้งแรกพบว่ามีการใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรือทั้งสิ้น สี่สิบแปด ครั้งนะครับและก็มีการยิงสกัดขีปนาวุธชนิดนี้ สิบสอง ครั้งในทะเลแดงแต่การยิงขีปนาวุธส่วนใหญ่มาจากกลุ่มฮูตีในพื้นที่ดังกล่าวนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นภัยอันตรายมากนักทางด้านกลุ่มฮูตีอ้างว่าเป็นฝ่ายผลิตขีปนาวุธทั้งหมดขณะที่กองทัพสหรัฐและหน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมชี้ว่าอิหร่านให้ความช่วยเหลือกลุ่มติดอาวุธนี้นะครับแม้จะไม่ใช่การจัดหาอาวุธให้โดยตรงก็ตาม พลเรือเอกมาร์คเมลสันผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพเรือสหรัฐในแปซิฟิกตะวันตกกล่าวในงานสิงคโปร์แอร์โชว์ด้วยว่ากองทัพสหรัฐกำลังศึกษาบทเรียนในทะเลแดงซึ่งอาจนำมาใช้ได้กับกรณีในฝั่งเอเชียหรือพื้นที่อื่นๆทั่วโลกนะครับ ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรือแต่คราวนี้เป็นเรือสำราญนะครับคุณนพรัตน์ต้นปีที่ผ่านมาจีนได้ออกมายืนยันความสำเร็จของการสร้างหรือว่าประกอบเรือสำราญท่องสมุทรลำแรกของประเทศด้วยการปล่อยเรือลำดังกล่าวออกเดินทางเที่ยวปฐมฤกษ์เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อตอกย้ำเป้าหมายที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานการต่อเรือเดินสมุทรนะครับ
ครับ
ฝ่ายโพลีกราฟของ วี โอ เอ ก็ได้ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะแล้วนะครับแล้วก็มีประเด็นที่พูดถึงว่าจีนออกมาบอกว่า ประกอบเองทั้งหมดเลยเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไรคุณนพรัตน์มีรายงานเรื่องนี้มาเสนอ
ครับ ครับที่คุณทรงพจน์พูดนะครับว่าเมื่อต้นปีมีการเปิดตัวเรือลำที่ว่าคือวันที่หนึ่งมกราคมครับเป็นวันปฐมฤกษ์ที่จีนเปิดตัวเรือที่ชื่อ Andorra Magic City ออกเดินทางเที่ยวปฐมฤกษ์จากนครเซี่ยงไฮ้แวะเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเวลาเจ็ดวันครับเขาบอกเรือลำนี้นะครับที่เห็นในภาพเนี่ยนำเสนอบริการและงานออกแบบต่างๆมีมากมายตั้งแต่ห้องอาหารเสนอเมนูจากทั่วโลกโรงละครล้ำสมัยร้านค้าปลอดภาษีหลายร้านซึ่งขนาดใหญ่ด้วยนะครับรวมทั้งห้องพิเศษสำหรับการเล่นไพ่นกกระจอกซึ่งเขาบอกทั้งหมดนี้เพื่อรองรับและตอบสนองความต้องการของนักเดินทางที่เป็นชนชั้นกลางของจีนที่มีการขยายตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง สื่อรัฐบาลจีนหลายรายหลายแห่งนะครับแสดงความชื่นชมของเรือสำราญลำนี้ และระบุว่าถือว่าเป็นหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมการต่อเรือจีนเลยนะครับคุณทรงพจน์
ครับ
บางรายบอกด้วยว่านี่เป็นเพชรยอดมงกุฎของอุตสาหกรรมด้วย
อืม
และเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ สื่อ Global Times โพสต์ข้อความทาง X นะครับ อ้างคำพูดถึงกรณีนี้จาก ผู้เชี่ยวชาญในสมาคมอุตสาหกรรมต่อเรือแห่งชาติจีนที่แปลมาตรงๆว่าการนำเสนอ Adora Magic City เรือสำราญขนาดใหญ่ลำแรกที่ประกอบในประเทศแสดงให้เห็นว่าจีนมีความสามารถที่จะผลิตเรือแบบต่างๆได้แล้ว Polygraph ตรวจสอบแล้วขอสรุปว่าอันนั้นเป็นความเท็จครับ เพราะว่าเรือลำดังกล่าวเนี่ยพึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศมากมายกว่าจะประกอบสำเร็จครับ
อืม การตรวจสอบของ Polygraph นี่พบอะไรถึงได้มีเหตุผลที่มาหักล้างคำอ้างของจีน
ครับต้องมาดูนะครับว่าเรือลำนี้เนี่ยผู้ประกอบเรือเนี่ยเป็นบริษัทชื่อเซี่ยงไฮ้ไวเกาเฉียวซึ่งเป็นบริษัทในธุรกิจในเครือของบริษัท
ครับ
China State Shipbuilding Corporation หรือ เอส เอส ซี เอส ซี เอส เอส ซี นะฮะเป็นบริษัทของรัฐบาลกรุงปักกิ่งนี่เอง
ครับ อืม
ส่วนผู้ดูแลเรือประกอบการเนี่ยชื่อเป็นเป็นธุรกิจร่วมค้าร่วมคือ ซี เอส เอส ซี Carnival ประกอบด้วยธุรกิจเดินเรือสัญชาติอเมริกันอังกฤษชื่อ Carnival Corporation
ครับ
และธุรกิจธุรกิจต่อเรือรัฐบาลจีนอีกแล้ว China State Shipping Corporation ทีนี้ตัว ซี เอส เอส ซี หรือว่าบริษัทต่อเรือของจีนเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบหก เขาไปลงนาม กับบริษัทอู่ต่อเรือชื่อ Fincantieri จากอิตาลีซึ่งเป็นผู้ให้ใบอนุญาตการใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มสร้างแบบจำลองต่อเรือแล้วก็จะทำหน้าที่จัดหาบริการต่างๆด้านเทคนิคให้กับ บริษัท เซี่ยงไฮ้ไว่เกาเฉียวซึ่งเป็นเจ้าของผู้ประกอบการเรือนี้นะครับทีนี้มีผู้ที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ชื่อเฉินกังเป็นหน้าทีมนักออกแบบเขาบอกว่าทราบไหมครับว่าซัพพลายเออร์หนึ่งร้อยสิบคนที่ใช้ในการประกอบเรือนี้มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นคนจีนเป็นบริษัทจีนที่เหลือต่างชาติหมดเลยเช่นบริษัท
อืม
Wärtsilä เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการเดินเรือจากฟินแลนด์จะเป็นผู้จัดหาระบบควบคุมต่างๆรวมทั้งเครื่องยนต์ให้กับเรือ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีและวิศวกรรม เอ บี บี จากสวิตเซอร์แลนด์ช่วยจัดหาระบบขับเคลื่อนและเครื่องจักรสำคัญให้กับเรือลำนี้ เฉินกังยังบอกด้วยว่าตอนนี้จริงๆแล้วยังขาดซึ่งห่วงความความสมบูรณ์ในห่วงโซ่อุปทานในการต่อเรือสำราญแล้วก็ซัพพลายเออร์ในประเทศนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจัดหาชิ้นส่วนได้เพียงพอต่อการตอบสนองเงื่อนไขของงานออกแบบชั้นสูงแบบนี้โดยเฉพาะเรือสำราญที่มีขนาดใหญ่มากเรือลำนี้เขาบอกว่าจุผู้โดยสารได้กว่า ห้าพัน คนเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าถึงแม้จะหาชิ้นส่วนในประเทศได้มันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตรงตามมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือเปล่าแถมราคาก็จะแพงจนแข่งกับภายซัพพลายเออร์นอกประเทศไม่ได้ด้วย
อืมครับ ครับสรุปก็คือจีนเนี่ยใช้วิธีดึงบริษัทต่างชาติเข้ามาร่วมทุนในการสร้างเรือด้วย
อืม ครับ อืม
ซึ่งเป็นวิธีที่จีนใช้มาตลอดเสมอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอันตรงตรงส่วนของประเด็นเรือลำนี้นะครับ เรือ Andorra Magic City เนี่ยแค่แสดงให้เห็นถึงความเขาบอกทะเยอทะยานใฝ่ฝันของจีนที่ชอบเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทาน การต่อเรือสำราญในภูมิภาคเอเชีย
ครับ
ทีนี้การที่ใช้วิธีการร่วมทุนกับต่างชาติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราได้ยินมาบ่อยๆ เพื่อหวังเข้าถึงเทคโนโลยีต่างประเทศ และรัฐบาลกรุงปักกิ่งเองก็มีประวัติบ่อยที่จะตั้งเงื่อนไขว่านักลงทุนต่างชาติถ้าอยากมาทำธุรกิจบุกตลาดจีน จะต้องยอมจัดตั้งธุรกิจร่วมทุนให้ มีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งชื่อเจมส์แอนดรูว์ลูวิสจาก Center for Strategic and International Studies เป็นองค์กรคลังสมองในกรุงวอชิงตัน ระบุในรายงานที่ออกมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่แล้วสรุปเลยครับว่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ และการตั้งธุรกิจร่วมทุนนั้นคือวิธีถ่ายโอนเทคโนโลยีที่ใช้กันอย่างกว้างขวางในจีนนะครับ ในส่วนของการทำธุรกิจร่วมทุนนั้น บริษัทจีนก็จะสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี และก็วิธีการบริหารหลักๆของต่างประเทศได้ ก่อนจะพลิกกลับมาทิ้งคู่ร่วมทุนจากต่างชาติ แล้วก็ผลิตของเองในปริมาณที่มากและต้นทุนที่ต่ำภายใต้การสนับสนุนจากรัฐบาลนั่นเองครับ
ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของเรือสำราญลำแรกของจีน
อืม
ซึ่งจีนอ้างว่าประกอบเองทั้งหมดในประเทศนะครับ ก็เข้าไปอ่านนะฮะรายงานชิ้นนี้ได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับ รวมทั้งติดตามเราได้ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ Facebook Instagram YouTube และ X ครับฟังข่าวเกี่ยวกับเมืองไทยบ้างคุณนพรัตน์
ครับ
อดีตผู้นำกัมพูชานะครับฮุนเซนหนึ่งในพันธมิตรใกล้ชิดของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไทยเพิ่งกลับจากการเยือนเพื่อนเก่านะฮะถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวันพุธตามเวลาในประเทศไทยนะครับตามรายงานของรอยเตอร์สตลอดเวลา สิบห้า ปีที่นายทักษิณลี้ภัยอยู่ต่างประเทศฮุนเซนซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา เคยแต่งตั้งนายทักษิณให้เป็นที่ปรึกษาพิเศษและอนุญาตให้ทักษิณพบปะกับเหล่าพันธมิตรใกล้ชิดในกัมพูชาอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายตรงข้ามของอดีตนายกไทยผู้นี้ที่มองว่าการกระทำของฮุนเซนถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ฮุนเซนโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Facebook โดยมีภาพของเขานั่งอยู่บนโซฟาร่วมกับนายทักษิณที่สวมเฝือกอ่อนที่คอและผ้าพยุงแขนและบอกว่าสองอดีตนายกรัฐมนตรีได้พบกันและไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองเลย ประเด็นเรื่องอาการป่วยของทักษิณยังไม่ได้รับการเปิดเผยออกมาทั้งหมดนะครับขณะที่ฝ่ายที่วิจารณ์ก็ตั้งคำถามว่าเขาป่วยจริงหรือไม่ นักวิเคราะห์บางรายเห็นนะครับว่าการเยี่ยมเยือนนายทักษิณของฮุนเซนครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นของทั้งคู่ที่อาจช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยอิทธิพลทางการเมืองของทั้งคู่นะครับศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีแห่งคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ทัศนะกับรอยเตอร์ว่า การเยือนไทยครั้งนี้สะท้อนถึงการเมืองของชนชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และความสัมพันธ์ของทั้งคู่อาจช่วยแก้ปัญหาระดับทวิภาคีอันยากลำบากอย่างเช่นการสำรวจแหล่งไฮโดรคาร์บอนนอกชายฝั่งในพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นโครงการที่หยุดชะงักไปนานหลายสิบปี ด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
แล้วก็มีประเด็นที่สืบเนื่องมาจากการเยือนของฮุนเซนนะฮะ
อืม ครับ
พี่สาวของอดีตนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวไทยที่หายตัวไปอย่างลึกลับในกัมพูชาพยายามขอเข้าพบอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนที่เดินทางเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรนะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จโดยอ้างว่าเธอถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจขัดขวางไว้ไม่ให้ไปถึงที่หมายนะครับคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ก็มีเอ่อเรียบเรียงเหตุการณ์นี้แล้วก็นำมาเสนอให้เราฟังกันครับ
นางสาวสิตานันท์สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ พี่สาวของนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ นักเคลื่อนไหวชาวไทยที่หายตัวในช่วงลี้ภัยทางการเมืองในกัมพูชาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่ล้อมสกัดจนไม่สามารถเดินทางไปถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อทวงถามความคืบหน้าจากอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชาในระหว่างเข้าพบนายทักษิณชินวัตรเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
พี่บอกพี่เป็นประชาชนทำไมพี่เข้าไปไม่ได้ ก็พี่จะไปไหนเขาก็ไปอ่ะหรือไม่ใช่พี่ไปไหนอ่ะ
เขาเรียกปิดล้อม
เออปิดล้อม
สิตานันกล่าวกับ วี โอ เอ ไทยว่าหลังจากทราบข่าวอดีตผู้นำกัมพูชาซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานคณะองคมนตรีเดินทางไปพบนายทักษิณที่บ้านในซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า จึงตั้งใจไปเรียกร้องให้ฮุนเซนเปิดเผยข้อมูลความคืบหน้าการสืบสวนกรณีการหายตัวไปของน้องชายของเธอในกัมพูชา
เมื่อวานนี้นะคะในเคสของ ยู เอ็น นะเขารีวิวเรื่องวันเฉลิมกับ Cambodia สองวันที่ผ่านมาเนาะแล้วมันก็มีคำพูดออกมาจากทาง Cambodia แล้วว่าตอนนี้เขาสืบสวนสอบสวนในเชิงลับ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐแสดงว่าเขารู้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทำไมเขาไม่แจ้งให้ญาติผู้เสียหาย ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่จะสี่ปีแล้วนะมันไม่ควรเป็นความลับกับญาติหรือเปล่า สิ่งที่เราควรจะไปเรียกร้องมันก็ถึงเวลาที่เราควรจะไปเรียกร้องไหมในเมื่อนายกฮุนเซนมาอดีตนายกฮุนเซนมาซึ่งต้าหายไปตอนที่เขาเป็นนายกเราก็ต้องมาทวงถามได้ไหมล่ะทำไมเราจะทวงถามไม่ได้เหรือในฐานะญาติผู้เสียหาย
เมื่อความพยายามเข้าใกล้บ้านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเพื่อติดตามความคืบหน้าการหายตัวไปของน้องชายถูกปฏิเสธ สิตานันจึงตัดสินใจนั่งประท้วงเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ห่างจากบ้านจันทร์ส่องหล้าประมาณหนึ่งกิโลเมตรและนำภาพของวันเฉลิมและผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวไทยที่หายสาบสูญขณะพำนักอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านมาวาง ท่ามกลางตำรวจนอกเครื่องแบบที่ยืนสังเกตการณ์และจับตาเธอตลอดเวลา ขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าชี้แจงกับสิตานันว่าตำรวจต้องทำหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยให้กับการมาเยือนของบุคคลสำคัญ และรับหนังสือร้องเรียนไปตรวจสอบอ้างอิงข้อมูลจากมูลนิธิภาษาวัฒนธรรมที่ดำเนินการช่วยเหลือสิตานันในการติดตามชะตากรรมของวันเฉลิม
เนี่ยวันนี้ก็จะมีขบวนบุคคลสำคัญเข้ามาตำรวจก็ต้องมาทำหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยอันนี้เรื่องปกตินะครับเป็นมาตรการการรักษาความปลอดภัยนะครับก็วันนี้มีบุคคลสำคัญเข้ามานะครับนะตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ในตามมาตรการการรักษาความปลอดภัยอันนี้เรามีแผนกันอยู่แล้วนะครับ
วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวไทยที่ลี้ภัยการถูกดำเนินคดีหลังการรัฐประหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาถูกกลุ่มคนไม่ทราบชื่อและสังกัดลักพาตัวเข้าไปจากหน้าอาคารแม่โขงการ์เด้นในกรุงพนมเปญเมื่อเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยวันเฉลิมเป็นหนึ่งในผู้ลี้ภัยจำนวน เก้า รายที่สูญหายขณะลี้ภัยจากคดีทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีการยืนยันการเสียชีวิตด้วยการพบศพจำนวนสองรายที่แม่น้ำโขงส่วนที่เหลือยังไม่ทราบชะตากรรมอย่างเป็นทางการ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ผู้แทนจากกัมพูชาได้ชี้แจงกรณีการหายตัวไปของวันเฉลิมต่อคณะกรรมการว่าด้วยการหายสาบสูญโดยถูกบังคับองค์การสหประชาชาติ โดยระบุว่ากรณีดังกล่าวอยู่ระหว่างการสอบสวนซึ่งถือเป็นความลับ และยืนยันว่าไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐกัมพูชาที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เยี่ยมยุทธสุทธิฉายา วี โอ เอ Thai กรุงวอชิงตัน
เยี่ยมยุทธครับขอบคุณครับ ไปกันต่อนะฮะที่เกาหลีใต้บ้างนะครับรัฐบาลเกาหลีใต้ออกมาเตือนถึงแพทย์ที่ผละงานประท้วงนะครับให้กลับไปทำงานทันทีหรือเตรียมเผชิญกับการดำเนินคดีตามกฎหมายหลังการประท้วงของเหล่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเหล่านี้ทำให้เกิดการยกเลิกการผ่าตัดและกระทบต่อการทำงานในโรงพยาบาลทั่วเกาหลีใต้นะครับแพทย์ฝึกหัดในเกาหลีใต้ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย คนผละงานประท้วงสัปดาห์นี้เพื่อคัดค้านแผนของรัฐบาลเกาหลีใต้ในการเพิ่มโควต้านักศึกษาแพทย์อีก สองพัน คนในปีหน้าเพื่อรับมือกับปัญหาประชากรสูงวัย โดยสมาคมแพทย์เกาหลีได้ออกแถลงการในวันอังคารระบุว่าการเพิ่มจำนวนนักศึกษาแพทย์อีก สองพัน คนเป็นตัวเลขที่ไร้สาระนะครับและว่าเราหวังว่ารัฐบาลจะคิดพิจารณาใหม่เกี่ยวกับแผนนี้และออกนโยบายที่สะท้อนซุ้มเสียงของเหล่าแพทย์ฝึกหัดมากกว่านี้ แพทย์ฝึกหัดมีบทบาทช่วยเหลือแพทย์ที่อาวุโสกว่าในการผ่าตัดหรือการดูแลผู้ป่วยแต่การผละงานประท้วงของเหล่าแพทย์ฝึกหัดก็ผลักภาระให้กับโรงพยาบาลในช่วงที่ผ่านมานะครับ กระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้เผยว่าทางการได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับการผละงานนี้ ห้าสิบแปด ครั้งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการล่าช้าในการผ่าตัดและการยกเลิกการรักษาพยาบาลต่างๆทางด้านลีซังมินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการภายในและความปลอดภัยเกาหลีใต้กล่าวในการแถลงข่าวว่า การกระทำที่เอาชีวิตและความปลอดภัยของผู้คนเป็นตัวประกันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามและว่ารัฐบาลได้มีคำสั่งอย่างเป็นทางการกับแพทย์ที่ผละงานประท้วงให้กลับไปทำงานตามปกติและจะจัดการกับแพทย์ที่หยุดงานประท้วงตามกฎหมายด้วยนะครับกฎหมายเกาหลีใต้เขาว่าไว้อย่างนี้นะครับคุณนพรัตน์อนุญาตให้รัฐบาลเนี่ยสามารถออกคำสั่งให้บังคับกลับไปทำงานกับบรรดาแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้หากมีสถานการณ์ร้ายแรงต่อระบบสาธารณสุขของประเทศซึ่งหากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกสูงสุดสามปีหรือปรับสามสิบล้านวอนนะครับก็ประมาณ
ครับ
แปดแสน บาทรวมทั้งอาจถูกยึดใบประกอบวิชาชีพได้ตามกฎหมายนะครับทีนี้ก็มีการสำรวจความเห็นชาวเกาหลีใต้ซึ่งส่วนใหญ่สนับสนุนแผนของรัฐบาลนะครับผู้วิจารณ์บางคนบอกว่าแพทย์ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพรายได้สูงในเกาหลีใต้มัวแต่กังวลว่าการเพิ่มแพทย์เข้าไปในระบบสาธารณสุขจะทำให้เกิดการแข่งขันและทำให้รายได้ของพวกเขาลดลงไปนะครับคุณนพรัตน์
ครับ มาดูเรื่องของธุรกิจเทคโนโลยีกันบ้างนะครับคุณทรงพจน์เพราะว่า
ครับ
Google เพิ่งเปิดตัวโมเดลปัญญาประดิษฐ์แบบ Open Source ที่ผู้พัฒนาผู้พัฒนาภายนอกสามารถออกแบบโมเดลปัญญาประดิษฐ์ได้เองนะครับตามหลัง Meta Platform ที่เพิ่งเปิดตัวโมเดลคล้ายกันไปตามรายงานของ Reuters นะครับบริษัท Alphabet บริษัทแม่ของ Google เปิดตัวแท็บเสริมที่ให้บุคคลและภาคธุรกิจสามารถสร้างซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์ที่มีฐานจากโมเดล เอ ไอ แบบ Open Source ในชื่อ Gemma โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ โดยทางบริษัทจะเผยแพร่ข้อมูลโมเดล เอ ไอ นี้ให้เข้าถึงโดยทั่วไปอีกด้วย การเคลื่อนไหวล่าสุดของ Google อาจดึงดูดให้วิศวกรซอฟต์แวร์เข้าไปสร้างซอฟต์แวร์ด้านเทคโนโลยีของ Google และกระตุ้นให้มีการใช้ระบบคลาวด์อันเป็นแหล่งทำกำไรของบริษัทอีกทอดปัญญาประดิษฐ์แบบ Open Source มีโอกาสจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด ระหว่างที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นวิธีที่เปิดให้ผู้คนเข้าถึงและใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้ในวงกว้างครับ
ครับไปฟังดัชนีหุ้นกันบ้างนะครับวันนี้ดาวโจนส์เพิ่ม
ครับเป็นไงบ้างครับ
สี่สิบแปดจุดสี่สี่ จุดนะครับ ปิดที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยสิบสอง จุด Standard and Poor's เพิ่มขึ้น หกจุดสองเก้า จุดนะครับ ปิดที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ จุดนะครับ NASDAQ ลดลง สี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง จุด ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบจุดแปดเจ็ด จุดนะครับ ส่วนราคาทองคำลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสามสิบห้า จุดกับ สี่สิบ สองพันสามสิบห้า ดอลลาร์กับ สี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์นะครับ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้า บาท แปดสิบหก สตางค์ครับ คุณฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปส่งท้ายกันด้วยคำถามว่าทำไมคนอเมริกันจึงย้ายออกจากรัฐแคลิฟอร์เนียกัน
ครับ
ครับข้อมูลจากการสำรวจสำมะโนประชากรครั้งล่าสุดในสหรัฐนะครับ ระบุว่าคนอเมริกันจำนวนมากกำลังย้ายออกจากรัฐแคลิฟอร์เนีย เขาไปอยู่ที่ไหนกัน วันนี้คุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานจากผู้สื่อข่าวแอนเจลินาบาดาสยานมาเสนอครับ
จอห์น กาบัน ย้ายไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของบริษัทท่องเที่ยวในย่านฮอลลีวูดบูเลวาร์ด โดยเขาจัดทัวร์พากลุ่มนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมบ้านของเหล่าคนดัง และพาท่องเที่ยวไปรอบๆนครลอสแอนเจลิสค่ะ
And I'm from the south of France, and I wanted to live the American dream, so I came to California.
กาบันบอกว่าเขามาจากทางใต้ของประเทศฝรั่งเศส แต่อยากจะใช้ชีวิตตามความฝันของคน อเมริกัน
The cost of living is just going to the roof.
ดัง นั้นเขาจึงไปอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย แต่ผู้คนในแคลิฟอร์เนียบางส่วนได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว รวมทั้งเพื่อนๆของเขาด้วย เนื่องจากค่าครองชีพที่พุ่งสูงจนแตะเพดาน ทำให้ผู้คนไม่สามารถรับความกดดันได้อีกต่อไป ข้อมูลจากการสำรวจสำมะโนประชากรครั้งล่าสุดของสหรัฐระบุว่า ประชากรมากกว่า แปดแสน คนย้ายออกจากแคลิฟอร์เนียไปอยู่ที่รัฐอื่นในปี สองพันยี่สิบสอง จุดหมายปลายทางยอดนิยมก็คือรัฐเท็กซัส โดยผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนียราว หนึ่งแสน คน ได้ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นค่ะ
Come to Texas, but don't bring your politics with you.
ไดแอน โรดส์ ชาวเมืองเท็กซัสบอกว่า หากจะมาอยู่ที่เท็กซัสก็อย่านำการเมืองจากที่เดิมติดตัวมาด้วย เธอบอกด้วยว่า เธอเข้าใจดีว่าเหตุใดผู้คนจึงอยากมาอยู่ในรัฐที่มีชื่อเล่นว่า Lone Star State แห่งนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าชาวเท็กซัสไม่ต้องเสีย ภาษีเงินได้
We don't have state income tax.
ให้แก่รัฐที่อยู่อาศัยก็ราคาถูกกว่าที่
Um, our housing is a lot less expensive than California or many other states.
รัฐแคลิฟอร์เนียและ รัฐอื่นๆอย่างมากอีกด้วยนะคะ แต่ก็มีชาวรัฐเท็กซัสที่ย้ายไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียด้วยเช่นเดียวกัน แม้จะมีจำนวนน้อยกว่ามาก คือราวๆ สี่หมื่นสองพัน คนในปี สองพันยี่สิบสอง ตามข้อมูลการสำรวจสำมะโนประชากรของสหรัฐค่ะ แคลิฟอร์เนียไม่ได้เป็นเพียงรัฐเดียวที่มีประชากรโยกย้ายออกจากรัฐเป็นจำนวนมาก ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ เป็นจุดเริ่มต้นของกระแสการโยกย้ายถิ่นฐานนี้ค่ะ
Pandemic, of course, had a big impact on how we see our place of residence, how
เดวิด ไค ล์จากมหาวิทยาลัย
we see our job, and how we imagine the kind of job that we would want
แห่งรัฐแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเดวิส กล่าวว่าการเกิดโรคระบาด ใหญ่ส่งผล
to do for the rest of our life.
กระทบอย่างมากต่อมุมมองในเรื่องของที่อยู่อาศัย
I think there was an existential crisis for
เรื่องหน้าที่ การงานและการ
uh, most of us.
วาดภาพถึง
It wasn't so much, I can't live here anymore and I want to go to a different destination.
งานที่ต้องการจะ ทำไปตลอด ชีวิตซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตสำหรับคนส่วนใหญ่
It was almost like,
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่
I
ที่แคลิฟอร์เนีย
want to try something else.
ต่อไปไม่ได้แล้ว เพียงแต่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงจุดหมายปลายทาง หรืออยากทดลองไปอยู่ที่อื่นมากกว่าค่ะข้อมูลจากการสำรวจสำมะโนประชากรในปี สอง พันยี่สิบสอง ยังระบุด้วยว่า มีชาวอเมริกันมากกว่า แปด ล้านคน ที่ย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรัฐอื่นค่ะ เดวิด ไคล์กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เราอยู่ในช่วงเวลาที่ผู้คนกำลังพยายามตัดสินใจว่าควรจะใช้ชีวิตที่ไหนที่จะเหมาะกับตัวเอง โดยชาวแคลิฟอร์เนีย เจ็ดหมื่นสี่พัน คนเลือกที่จะย้ายไปอยู่ที่รัฐแอริโซนา และอีก ห้าหมื่น คนไปอยู่ที่ฟลอริดา ส่วนสกอตต์ สตอเช่ก็กำลังเตรียมตัวย้ายไปอยู่ที่ฟลอ
ครับ ขอบคุณครับ ก็มีปัญหาตอนจบนิดนึงนะฮะก็ขอบคุณคุณธัญพรนะครับสำหรับรายงานส่งท้ายข่าวสดสายตรงจาก
อืมครับ
วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้
ตา
ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะได้ยินดิฉันนะ
สวัสดีครับ
ได้ยิน
คะ
ได้ยินแล้วครับ
ครับ
ค่ะ ตอนจบเราจะย้ายไปรัฐไหนดี <laughs> สุดท้ายเนี่ย รัฐรัฐเท็กซัสนี่ไม่ต้องเสียภาษีเหรอคะมีระบบภาษีแตกต่างจากที่อื่นเหรอคะ
ใช่ก็จะมีภาษีเงินได้ภาษีเงินได้ซึ่งซึ่งอ่าไม่ไม่ไม่ถูกเก็บ แต่ก็จะมีภาษีอื่นที่จะถูกเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นภาษี property tax ที่
อืม
ที่อาจจะคือภาษีอสังหาริมทรัพย์ภาษีโรงเรือนใช่ที่จะที่จะแพงกว่าที่อื่น
ภาษีโรงเรือนอะไรพวกเนี้ยอืมครับ อืมเหมือนกับรู้สึกเป็นฟลอริดาด้วยที่ไม่มี
ครับ อืม
ค่ะ
ภาษีเงินได้คนเลยชอบไปอยู่อากาศ
ใช่ อากาศดี
เขาบอกอุ้ยดีกว่า
แต่แคลิฟอร์เนียค่าครองชีพสูง
สูงที่สุดในอเมริกาเลยมั้งครับ
นะฮะ ครับ
ค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องราวของการย้ายถิ่น ซึ่งหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คนก็ตัดสินใจในเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ ตามรายงานการวิจัย
ใช่ครับ
การสำรวจ
ใช่ครับก็เพราะว่าเอ่อหลายๆคนก็มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าออฟฟิศสามารถทำงานระยะไกลได้ดังนั้นก็เกิดการโยกย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองคิดว่าค่าครองชีพถูกกว่าแล้วก็อยากอยู่แล้วก็สามารถทำงานทางไกลไปพร้อมๆกันได้นะฮะ
ค่ะเอาละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้ วี โอ เอ นำมาเสนอ ขอบคุณความน่าสนใจที่เราได้รับในเช้าวันนี้อีกวัน